พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมาน
สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสจัดโครงการเสริมสร้างสังคม
ล้วนมี จิต ชื่นบานสรานเริงอยู่
พหุวัฒนธรรม ด้วยการกระบวนการลูกเสือโรงเรียนเอกชนจังหวัดชายแดนภาคใต้
นา
กิจกรรมที่ 3 เสริมสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยกระบวนการลูกเสือ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับองค์ความรู้ตามกระบวนการลูกเสือในการปลูกฝังค่านิยมภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม มีกลุ่มเป้าหมายเป็นครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนเอกชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 450 คนกำหนดจัด 2 รุ่นตามวันเวลาสถานที่ดังนี้ รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมเซาเทิร์น แอร์พอร์ต อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยแบ่งเป็นจังหวัดนราธิวาส 4 โรงเรียน จังหวัดปัตตานี 8 โรงเรียน จังหวัดสงขลา 2 โรงเรียน จังหวัดสตูล 3 โรงเรียน และจังหวัดยะลา 4 โรงเรียน รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรมเซาเทอร์วิวปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมประกอบด้วยหลักสูตรวิธีการที่หลากหลายเพื่อกระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถนำไปขยายผลในโรงเรียนเอกชน ประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรม เตรียมความพร้อมละลายพฤติกรรม กิจกรรมบทเพลงแห่งความภาคภูมิใจ กิจกรรมฐานสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ กิจกรรมสันทนาการ
สามัคค
พัฒนาสัมีพันธ์
นี่แหละล้ำเล
สุดิท้ายผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถจัดทำโครงการ
ศจะชูชาติเชิด พระ
หรือกิจกรรมขยายผลกระบวนการลูกเสือสู่สถานเอกชน โดยการประกวดโครงการที่จะนำไปขยายผลในโรงเรียนของตนเอง
ปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
ได้นะครับก็มาจากความคิดของทุกคนในกลุ่ม เอาความคิดเสนอด้วยหัวข้อ
จิตอาสาจิตอาสาก็คือ
ครับของการปฏิทินของเราเป็นของโรงเรียน
เป็นตัวแทนจากทีมที่2ก็คือ4 5 6
ความสันติภาพจงมีแด่ทุกท่านนะครับผมนายมะยูนันมามะเป็นนักวิชาการอิสระและก็เป็นหนึ่งในวิทยากรกระบวนการสำหรับการจัดโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมภายใต้โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในครั้งนี้นะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นเนื่องจากว่าเด็กๆเหล่านี้เป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนอาจจะไม่ได้สัมผัสจากในเรื่องของการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมแต่การเข้าค่ายเหล่านี้เป็นกระบวนการหนึ่งที่ทางกระบวนการลูกเสือจะได้ส่งเสริมให้เด็กเห็นถึงเวลาเราอยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อให้เกิดการสามัคคีปรองดองสมานฉันท์กระบวนการเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าการสร้างการเรียนรู้ที่ควบคู่กับเนื้อหาวิชาการมันตอบโจทย์กับการเรียนโดยเฉพาะเด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในส่วนของกระบวนการลูกเสือเป็นการ ผ่านไปแล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาใช้ในกระบวนการของการเรียนรู้ได้ตลอดเวลาซึ่งในครั้งนี้ชื่นชมและเชื่อมั่นว่าเด็กๆเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เป็นตัวแทนของสังคมโรงเรียนชุมชนในการที่จะสร้างสังคมวัฒนธรรมเพื่อไปสู่ความเป็นสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เพื่อให้เกิดความสันติสุขสงบสุขในบ้านเราต่อไปครับ
มุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายซอริฟแต่วามาลัยนะครับ มาจากโรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยามูลนิธิจังหวัดสตูลนะครับ วันนี้กับผมอยู่ที่โครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยกระบวนการลูกเสือ ผมได้สิ่งดีๆ มากมายเลยนะครับจากโครงการในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์และศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมในสิ่งที่มองเห็นได้ และในนามธรรมในสิ่งที่มองไม่เห็น อย่างเช่นเลยนะครับ ผมได้ ความสามัคคีมากขึ้น ได้ความ รักใคร่ปองดอง ความสมานฉันท์ กับผมต้องขอขอบคุณสถานที่ ครูบาอาจารย์ ทุกคนนะครับที่ ให้ความรู้และประสบการณ์ กับผมและเพื่อนๆทุกคน ตัวกับผมและเพื่อนๆทุกคนจะนำความรู้นี้ ไปประติดประต่อไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ครับขอบคุณครับ